วันนี้เราอยู่ร้าน Flow นะครับเราก็เดี๋ยวให้รุดเขาแนะนำให้หน่อยละกันนะฮะเอาตู้นี้ก่อนก็ได้ครับ
ครับผม ใช่ ตัวนี้ก็เป็นปลาซิวเล็กๆเนาะเป็นพวกไวท์คาวของเวียดนามไอตัวจิเวลมินาว
มี อืม
ตัวนี้ทั่วไป
ยูนานอิลิทด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตัวไหนพี่ไอ้นี่
ไอโรซี่กับโรซี่กับอะไรนะลืมชื่อมันอีกแล้ว
โรซี่โรซี่ โรซี่อย่างเดียวครับอันนี้เป็นโรซี่อย่างเดียว
โรซี่หมดเลยเหรอครับ
ใช่ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อ
ไอ้คูเชียตัสหมดไปนานมากแล้วพี่
อืม อันนี้ตัวเท่าไหร่บ้างครับ
ถ้าไว้คาวตัว80 บาทครับถ้าโรซี่ตัว40
ครับ
บาท
อ๋อนี่ตัวผู้มันใช่ไหม
ใช่ผู้กับเมีย
เมื่อก่อนคิดว่ามันคนละชนิดกันไง
เออใช่มันก็
เมื่อก่อนคิดว่ามันคนละชนิด
แตกต่างกันอยู่นะ
เมื่อก่อนคิดว่ามันคนละชนิดกัน
ครับผม
เราก็เลยไอตัวขีดนี่ตัว
ตัวไหนครับ
ขีดนี่ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับไอตัวที่มีขีดโคนหางสีส้มๆอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะเป็นตัวสีส้ม
ไอตัวลายเนี่ยครับ
เป็นตัวผู้ตัวลายเป็นตัวเมียครับ
อ๋อเพราะเรา
ตัวลายๆเป็นอย่างข้างหลังเนี่ยข้างหลังเป็นตัวเมีย
ปกติเมื่อก่อน จะชอบเลี้ยงแต่ตัวผู้
มันสวยตัวผู้มันสวยจริง
ใส่มันไอ้นี้ด้วย
ใช่แล้วก็จะมีซิวเจ้าฟ้า ซิวเจ้าฟ้านี่พักไว้เลี้ยงเล่น
เอาไปเลี้ยงเล่น
ใช่เป็นพวกกองกิน
เอาเพิ่มบอกได้นะ
<laughs> ได้เลยพี่
แต่ก็เหลือไม่เยอะแล้วแจกเพื่อนไม่เยอะ
ครับอันนี้เป็นผีเสื้อบอร์เนียวตัว ตัวใหม่
อุ้ยสวยนะ
ตัวสีฟ้า
สวยครับสวย เฮ้ยสวยอ่ะ
อันนี้ gastomyzon ambus
เฮ้ยสวยอ่ะ อันนี้พักแล้วใช่ไหมครับ
พักเรียบร้อยแล้วครับ
เท่าไหร่อ่ะตัวนี้
ตัวนี้อยู่ประมาณ 2,000 ครับ
2,000นะฮะ
2,000เป็นปลาใหม่
ความใหม่ไม่เคยเห็นนะอันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆนะ
ตัวใหม่
สาบานเลย
ตัวใหม่เลย
สาบานเลยไม่เคยเห็นในชีวิต
ใช่ Special Available ที่นี่ที่เดียว
อืมอืม
ณตอนนี้นะ
ใช่ใช่ตอนนี้มันยังเจอแค่นี้
ใช่เป็นตัว
นี่อะไรเนี่ยเคอรี่เหรอ
อันนี้ Dichomatus ครับตัวที่สมัยก่อนเขาเรียก
โอ้
Yellow Hikari อ่ะ
โอ้
ไอซิลที่มันเป็น Yellow Hikari สมัยก่อน 3-4 ปีที่แล้วอ่ะมันจะมีเข้ามา
โอ้
แล้วตอนนี้ก็คือหายไปแล้วแล้วนี่ก็กลับมาใหม่ ตัวเมียเขาจะสีน้ำเงิน
ดูข้างบนสวยเหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ย
เขาจะมีความเป็นสีเหลือง สีเหลืองเลย
อืม
ถ้าเป็นคือลายมันจะเป็นตัวสี ขอบครีบมันจะไม่เหลืองอ่ะ
อืมไม่เหลืองไม่เหลือง
มันจะไม่เหลืองเลย ตัวนี้น่ารักครับสวยดีราคาก็ไม่แพงมาก
อันนี้เท่าไหร่อะครับ
60 บาทครับ
60 บาท
50-60ไม่เกินนี้
เออเลี้ยงเป็นฝูงนะสวยดี
ใช่ครับ
เลี้ยงเป็นเมด
ในตู้บนจะมีตัวที่สีขึ้นแบบเอาไว้เป็นตัวโชว์อยู่
อุ้ยสวย
ตัวนี้จะเป็น Dichomatus ที่เป็นสีเหลือง
สวยอยู่สวยอยู่
ใช่ส่วนอีกตัวนึงจะเป็นไอแถบขาวธรรมดา
อืมอืม
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ผีเสื้อไอ้ จิ้งจกอะไรอะครับ
อันนี้แวน ผมไม่มั่นใจสกุลว่าเป็น Formosanea หรือว่าเป็น Weinmannia แต่จะเป็นผีเสื้อเรียกเป็นผีเสื้อลายเสือของจีนไปก่อน
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
ไอตัวลายของเขาเวลาสีขึ้นมันจะเป็นสีแดงครับ
อืม
สีแดงเลย
ฮะ หมดแล้วใช่ไหมครับเหลือตัวเดียว
อันนี้กิน ใช่อ่ะ อยู่ที่สต็อกมีอยู่ที่บ้านอีกอันนี้มาโชว์
อ๋อมี อ๋อมาโชว์
ใช่ใช่ตัวราคา700
อันนี้
บาท
700นะฮะเฮ้ยน่ารักนะกินเม็ดเก่งด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ กินได้ครับกินได้พักหมดแล้ว พักเสร็จหมดแล้ว
ผมว่ากินง่ายกว่าพวกเวียดนามกับอินโดอีก
โอ้ยังง่ายมากพี่ไม่ต้องเย็นมากก็อยู่ได้
เห็นวันนั้นอ่ะเห็นวันนั้นที่เอามาร้านตัวอื่นอ่ะโอ้โหกินเม็ดเก่งอ่ะ
<laughs> หัดมา
ครับ
ใช่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก Pterolineata พยายามไปตามหามา
อ๋อวันนั้นเราเอามาส่งให้แล้วเนาะ
ใช่อันนี้เอาไปตามหามาทำพ่อแม่พันธุ์เพิ่ม
อืมอันนี้ได้มาอีกกี่ตัวครับ
เดี๋ยวจะ 6 ตัว
ได้มาอีกหกตัว
ตัวเมียตัวเดียวที่เหลือตัวผู้หมดเลย
เอาสรุปของผมตัวเดียว
ของผมเป็นตัวเมียตัวอีกตัวหนึ่งตัวเมียตอนนี้มีอยู่สอง
อ๋อ ได้แค่สอง
ตัวเมียมีแค่2 ตัวตัวผู้ที่เหลือตัวผู้หมดเลย
เสียดายเนาะ ที่เหลือตัวผู้หมดอืม
ใช่
อันนี้
ตู้นี้ก็จะเป็นปลาบู
บูแคะ
ไอออริโอกับบูนีออน แล้วก็จะมี อันนี้
มีตัวอะไรแอบไว้มั่งอ๋อของ
คาปูเซียปาลาลิตไอตัวปลาค้อของอินโดตัวใหม่
เออไอ้นี่ก็น่ารักนี่ก็น่ารัก
ตัวนี้น่ารักไม่ดุเลย แต่ติดขี้อายนิดนึง
ครับ
เนี่ยตัวนี้น่ารักมาก อารมณ์ประมาณคอปีดีแต่ว่าตัวใหญ่กว่า
ใช่ตัวใหญ่เห็นชัดเห็นชัดเห็นชัดปีดีนี่แบบ
เป็นปีดียักษ์
ตรงนี้เห็นชัด
ใช่ หลบ
ปีดีเว้นตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
ใช่ไม่โตขนาดนี้
นี้
อันนี้เป็นพวกปลาเราเอนซิดกับมันติเรเดียตัสครับ
เลนไทเปส ฮะ
อยู่ในตู้นี้ แล้วก็จะมีผีเสื้อเวียดนามตัวหนึ่ง ตัว เดี๋ยวผมหาก่อนนะ มันหลบอยู่
นี่แหละต้องให้เจ้าของร้านเขามาช่วย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่งั้นหาไม่เจอนะบางที
หาไม่เจอมันหลบ
ร้านนี้มีของแอบ
ต้องคนตาดีๆ
อืมดวงดวงด้วย
เอ๊ะมันไปไหนนะมันจะเป็นไอ sewellia ตัว SP ครับ นี่จะละ
อ่าอุ้ย
มันจะไม่มีลาย
อย่างกับปลาค้างคาวเลยอะ
นี่
อย่างกับปลาค้างคาวเลย
เร็วมากเลย เนี่ยครับ
ครับอุ้ย เหมือนปลาค้างคาวไอ้นี่เลย
เร็วมาก ใช่ อยู่นี่
อือหือ
มันจะไม่มีลายครับ
ฮะ
ไม่มีลายแล้วก็เวลาอยู่ในตู้บางทีมันจะขึ้นสีเหลือง
อืม
ใช่ตัวนี้ก็นานๆเข้ามาที
อืม
เข้ามาไม่เยอะ
อ๋อ เข็ม
ใช่ครับ
ไอ้บูเล็กนี่บูอะไรครับ
ตัว ฝั่งนี้เป็นแม่โขงเอนซิดแท้
ไอ้โขยสิแท้
ใช่บาชิโกเบียสแม่โขงเอนซิด
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็น SP ครับ SP ของอีสานบ้านเราเป็นตัว
อ๋อ
SP ข้อหางเป็นสีเหลือง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ตัวเล็กไม่ดุมาก
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าแม่โขงแท้จะอยู่ตัวละ120 บาท แต่ถ้าเป็น
อืม
SP ตัวอีสานจะอยู่80 บาทครับ แต่แม่โขงหายากกว่า คีบแล้วคีบเขาจะเป็นสีแดง
ใช่ใช่ เมื่อก่อน ต้องเอาอะไรให้มันกินนะ จำได้เมื่อก่อน
มันตอบสนองกับอาหารสดดีกว่า
มาแล้วก็ ใช่ ไม่กิน
ถ้าเป็นหมาจูนะ
ไม่กินเม็ด ไอตัวไอตัวไอตัวอะไรเลดิโกเปียสป่ะครับข้างหลัง
ยากมาก อันนี้ใช่ครับคริสโซโซมา
อืม
ตัวกระโดงแดง
อันนี้ของภาคอะไรอะครับ
ของภาคกลางครับภาคกลาง
ภาคกลาง
เจ้าพระยา
โอ้อันนี้เมื่อก่อนเคยเลี้ยงเหมือนกัน
เจ้า
ไม่ได้เลี้ยงนานละ
ไม่ดุเลย
ใช่น่ารัก
พิษฟูมาก อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
ตู้นี้เป็น gastomyzon venatus ของมาเล
โอ้
ตัว Sunset คือ Sunset
วิแดงเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้สายยูครับ
อันนี้ใส่ทองตัว Piperata Dorea แล้วก็
สายทอง
Angularis 3ตัว3ชนิดอยู่ในตู้นี้ มันดูยากหน่อย
อ่ะ ดูยากนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
ต้องเขยอขึ้นมาอ้าวอันนี้หมดแล้ววันนั้นเต็มเลย
อันนี้ยาคุย
ไปหมดแล้ว
น่ารักครับเป็น catfish ไทยที่น่ารักตัวหนึ่งนะ น่ารักมาก
อืม เมื่อวานนั้นไปเพียบเลย
เป็นปลาฝูง น่ารัก
เลี้ยงกับปลาพวกปลาเล็กได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ ถ้าชัวร์ก็อย่าให้เล็กกว่าปาก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้สังกวาดเงินสารวิน
อย่างกับแพลตินัมเลยอ่ะ
มันตัวเป็นตัวที่เงามากพี่
โอ้
มาตอนแรกตัวนิดเดียวใหญ่เป็นฟุตเลยพี่
ใหญ่ใหญ่ปะ เป็นฟุตเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวมันก็โตครับพวกนี้
อันนี้มี Rainbow Shiner นี่
Shiner แล้วก็ปลาซิวใบไผ่ SP ของไทยตัวนี้พี่ ลายมันไม่เหมือนใคร
เออแล้วไอตัวคล้ายๆแม่แตงอะครับ
น่ะไอ้นี่แหละพี่ SP
SP ใช่ไหม
ใช่
อันใหม่ที่เขาบอกว่าเจอใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับ ติด CF อะไรสักอย่างนึงผมจำไม่ได้ละ
อืม
ใช่ของเหนือ บ้านเรา
ไอ้มีปลานี้ด้วยนี่นะ
ไอ้จาดใช่ไหม
เออ
เจนิออกนาทัศจาดปากขมใต้
โอเค ไอ้คอนี่ดุไหมครับไอ้คอตัว
ตัวนี้ไม่ดุมากถ้าเรียกว่าปลาเล็กมากๆก็มีสิทธิ์โดนอยู่
มีเซโดนอยู่เนาะ
ใช่พวกไว้คาวเงี้ยไม่ไหวอยู่ไม่ได้โดนกินแน่
อืม ไอ้ซักโก้อะไรอะครับ
ตัวนี้ซักโก้ไอ Opsarichthys เขาพิงเอนซิต
อ๋อ
ของไต้หวัน
ไต้หวันไต้หวัน
ใช่เขาพิงเอนซิต
อันนี้ก็ไต้หวันเหมือนกันเนาะ
ตัวถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับที่มีเส้นดำ
ใช่ใช่
Parasacco spirullus ของจีนล่างจีนใต้ใช่
จีนนะ
Parasacco น้ำหมึกฮ่องกง
อันนี้ไม้ไผ่อะไรอ่ะ
ไอตัวสีแดงอันนี้ใช่ไหมพี่ อันเนี้ย
ไม่
SP อันนี้ SP อะไรไม่รู้จำได้ว่าได้มาจากพม่าช่วงไทย ชายแดนไทยพม่า
อ๋อ
เลี้ยงตั้งแต่ตัวนิดเดียวเลยแล้วมันโตขึ้นมาเป็นสีแดงสวยดีแต่ไม่ใช่
สวย
affinis
ครับ
แค่สองตัวนี้จะไม่เหมือนกัน
อืมอืมเคยเห็น
ตัวนั้นน่าเป็น regina ของไทย
ผมเมื่อก่อนเลี้ยงเรจิน่าบางตัวมันลายก็เต็มบางตัวก็กะก็เลยงง
ใช่ครับมันมี variation แต่ regina แท้ของไทยจะอยู่ที่ภาคใต้
ๆอืม
อยู่ที่นครราชสีมาเอ้ยหรือศรีธรรมราชนะ
สีธรรมราชสีธรรมราชสีธรรมราช
ศรีธรรมราชใช่ ตายแล้วผม
อืมอันนี้ผีเสื้ออะไรเอ่ย
อันนี้ gastomyzon canbruki ครับ แคนบุกี้ของมาเลเซียเหมือนกัน
มา มาเลยนะครับมาเลย
ใช่ ใช่พวกผีเสื้อของมาเล
อะไรอ่ะ
จะปี
อันนี้
นี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นแปบใส
ปรับใส
แปบใสตัวที่บรรยายใหม่ล่าสุดของไทยไอ้ Parachila microlepis แล้วก็จะมีใบไผ่ SP ยีราฟ มันจะมีอยู่ อันนี้ SP ยีราฟ
อืม
ใช่ตัวนี้ก็ new เหมือนกัน แล้วก็เป็นโกไลท์
ไลดานิโอ
ใช่
ตัวนี้ไม่มีอะไรเนาะ
ตัวนี้ไม่มีอะไรครับตัวนี้เตรียมไว้ อันนี้เป็น ไอ้ gastomyzon lepidogaster ของ ฝั่งซาบา
อืม
ใช่เป็นตัวแท้ของ lepidogaster แต่อันนี้มันเป็น
ฝั่งบอร์เนียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นไซส์เล็กละตัวใหญ่ใหญ่ก็ประมาณ4 นิ้ว
อืม
ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่โตเบ้อเร่อเลย
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็น lepidogaster อยู่ที่1,800ครับ1,800ใช่ของแท้
พวก
อันนี้เป็นปลาบู่รวมที่พักเสร็จแล้ว จะมาอยู่พวก ลูติ
อืม
ใช่ golden neon อะไรพวกนี้ก็อยู่นี่
อ๋อถังกันไกลแคะ
อันนี้ใช่อันนี้ห่างไกลแคะไมคอส บอลาร์ไมคอส
ปลาไทยสวยๆนะฮะปลาฝูงอันนี้นี่ของเด็ด
ดาเนลเนล่าไพพัฒ
ของเด็ดของเด็ดปลาเล็กเกือบเล็กสุดในโลกแล้วมั้ง
ใช่ ติด1 ใน 10แน่ๆติดแน่ๆ
อ๋อ
ทำเสียงได้ด้วย
เออใช่ใช่มันเคยได้ยิน
ใช่มันทำเสียงได้แต่ผม
อ่ะแล้วพอพักเสร็จแล้วมันจะบางทีจะมีเหลือบส้มๆขึ้นนะครับไม่ได้ใส
เป็นสีลุ้งเลย
เออ
ใช่
นี่พักมาแล้วนะอันนี้เท่าไหร่ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ไพพัสอยู่150 150ตอนนี้มีคนจองไปครึ่งแล้ว
เนี่ย
รอส่ง
ครับ
ใช่
อ่ะใครสนใจรีบมาเอานะฮะ
ได้มาเอาเดี๋ยวหมด
อ๋อเนี่ยพักแล้วมันจะเป็นจะเห็นเหลือบสี
น่าจะไม่ได้มีเข้ามา
อืม
บ่อยๆแน่ๆเพราะมันทำยากมาก
ใช่ ใช่พักแล้วเนี่ยสภาพสวย พอพักเสร็จแล้วเราจะเห็นเหลือบเลย ไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่านะ
ของดี ใช่
แต่ถ้ามาดูด้วยที่ร้านอ่ะเห็นแน่นอน แหงนหน้าให้ไปดูอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยครับตัวนี้
อืมหมดแล้วเนาะครับ
ใช่แล้วมีพวกอันนี้เป็นปลาบู่ตัวใหม่ของพม่า
อะไรอะครับ
สีมันโทษนะครับมันไม่มีหาชื่อไม่ได้พี่
หาชื่อไม่ได้อะครับ
หาชื่อไม่ได้ชื่อสกุลกับชื่อชนิดก็หาไม่ได้
อันโนนนะฮะ
ใช่เป็นอันโนนเลยแต่ว่าสีเขาสวยดี ครีบมันยาวมากตัวผู้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวส่งอินเสิร์ตรูปไปให้
ได้ได้
แต่เดี๋ยวผมส่งอินเสิร์ตรูปไปให้
ได้ได้
ตอนนี้สีอาจจะไม่ได้ขึ้นมาก
โอเคขอบคุณนะครับได้ครับก็
ได้ครับผมครับผม ครับ
ร้านโฟประมาณนี้นะฮะ วันนี้ก็มาแบตไม่หมดแล้วก็เลยมาเยี่ยมได้ <laughs> ไม่งั้นก็ไม่แบตกล้องหมดก็แบตไม่หมด สักอย่างนี่แหละนะชีวิต โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ